คลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูว่า น้องๆจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เราจะปรับ บังเหียนกันได้ไหมนะครับ
งอเนี่ยแค่ห้าสิบหก
บังเหียนเนี่ยต้องปรับให้พอดีกับปากม้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะใส่ยังไงก็ได้นะครับ
บอลกันเนาะ
ต้องดูว่าตึงเกินไปไหมนะครับ
ตีปุ่งกี่แก้วแล้ว
หรือว่าหย่อนเกินไปหรือว่า
แต่แก้วแรกก็ตีปุ่ง
แน่นเกินไปนะครับสำหรับสายรัดปากก็ต้อง ให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยว รอดูนะครับว่าใคร จะใส่ ผ่านนะครับเดี๋ยวรอดู สามคน นะครับ จับเวลาไปด้วยจาน จับเวลาไปด้วย ไม่ต้อง
ไม่บอกล่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใส่ธรรมดาเลยไม่ต้องรีบตอนนี้นะ เออ
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วบ่
เด็กงั้นน่ะ
เดี๋ยวไปตรวจจานตรวจดิ ตรวจดิจาน
แต่เราต้องยันใช่
เออไม่ได้
เดี๋ยว ถ้าถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านนี่ให้ให้ทำยังไงวิดพื้น
วิดพื้นเลย อ่า อืม อะไรตัวประธานว่าเป็นแทนต้นยิงช่างนอกแน่นแบบเออพอพอดีแบบเออแน่นพอดีเราตึงโป๊ะเปล่าหรือเปล่า
ให้จานตรวจ
อ่า
ให้จานหวันตรวจก่อน
ตรวจเลย
ผ่านหรือเปล่า
ตรวจเลย โอเค
อ่าเดี๋ยวจานตรวจผมตรวจอีก
ไม่ได้ไปพื้นนะไม่ได้ไปพื้นนะ
อะไรก็บอก แต่ตัวช่วยช่วยใช้ซ้ำก็ตรงเนี้ยเป็ด
ก็อ่าตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บคือตีพวกก็เทป
ก็
ไม่ได้ปล่อยเน็บ
เทป
ถือว่า
เทปมาไหน
ถือว่าได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่
อ่า เทปเทปก็แบบคือกี่เนาะไปเทียบคือรถลมกี่เนาะไปเทียบได้นะไปเทียบได้
ถือว่าได้อยู่แต่ความเรียบร้อย
ปุ๊บดอกห้องตะบรีเนาะ
ความเรียบร้อยต้องมีนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ใส่ตรงนี้เด้อ
เทปมันก็ตัดกัน ไม่อันนี้เปรียบเทียบอันนี้คือแบบถ้ามันล้นอย่างนี้เราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ต้องติดเทปปุ๊บปุ๊บความเรียบร้อยอย่างนี้นะ
อันนี้อันนี้ให้มัน
อ่าจริงใส่ตรงนี้แต่ว่าไหนคือแบบเมื่อกี้ช่าง
เออ
โอเค
น้องเสร็จแล้วบ่น้อง
น้องอะไรเซ็ก
ฮะ เวลาทอดก็เอามือเหียนในรอดใส่นะใส่ทุกวันทุกวันนะให้มันชินนะ ปั๊บ
เดินได้ในห้องไหนหมดปืนเนาะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเข้านั่นนะไว้ข้างนอกนั่นแหละเออ
นั่นแก
อืม ทิ้ง
อะไรกัน
ทิ้งเช็คหน่อยทิ้ง
จอนกินจอนกินก็มันเป็นลำแก้ใช่ไหม
ทิ้งดูปากปากเหล็กก่อนว่ะ มันหย่อนเกินไปไหม เออหย่อนก็ บอกแล้วให้เขาปรับ
เอา ลำมุด
บอก
เออไม่ลำไม่ใช่
ไม่ต้องทำให้คือบอกแล้วให้เขาทำมันจึง จะเข้าใจจะเป็น เออ
ในห้างตับพอดี
บอกเลยทิ้งบอกเลยแต่ให้เขาทำเด้อแต่เราบอก
ตัวไหนเล็ดเออเล็ดแบบ
เออ
เออ ตรงนั้นนะ
ตอนนี้พี่บ้องที่บนพื้นตัวที่บนพื้นตัวตัว
บิวจะตกลง
ตกลงเธอเนาะ
อย่างนี่
ตกลงเธอ
อันนี้ดูดูไกลๆก็รู้แล้วเห็นแล้วนะว่าไม่ผ่าน
แน่
บ่มันเนี่ย
ไม่แพนไม่พื้น
เออ เนี่ยปากตึงเนี่ยตึงโคตรเลยอ่ะเนี่ย
ไหน
ปากเนี่ย
แน่
เนี่ย
หย่อนอีกนิดนึง ดูดิเนี่ยดูปากดิ
วิพื้นเลยน้องน้องมันวิพื้นเธอ
ตึงขนาดเนี้ย
ริด อันริดนี่จะตึงนะ
อ่า แต่ก็มันจะปรับบ่ม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวทุกคนไหน
ถ้าตัวนี้อันนี้
เริ่มบนใช้คนเช่นเนาะ
หย่อนอีก
ปั๊มเต้
ขนาดนั้นชอบแต่มันก็ต้องซ่อมใช่ อ่า
ในไหนพอดีชื่อ
นั่นน้องรับประกันเยอะหรือเปล่าเนี่ยบอกพอดีด้วยนะบอกว่าน้องประกัน ดูไกลก็รู้ว่าไม่แพน
เด้ ดอก
ตึงไป
ตึงข้างใน
เจาะจะไปเรือป้อมกลัว
ข้างดินจะตึง ดอกเบอร์ ตลอด
สัญญาณคือใช่แล้ว
ตุ่มร้อนแค่
อันนี้คือ
เจ๊ต่อ
เวยนี่เจ้าบุญเฮียนนะหนูตัวไหนเมน
เราไปใส่เดินลุกก็ได้ปอด
ไม่ไม่อย่าเพิ่งใส่ จะไปเจาะ
ปอดจ้าปอดละจ้าไหม
ตัวหนูตั้งแต่ตอน
อันนี้เจาะเจาะไหน
เมี่ยงจ้ะ
ใส่ไม้มันด้วยคืออะไรเจาะทำไมด้วย
จ้าเอ็น จะมันไปเช็ค โอ้ นี่ นี่นะกะ แน่นแน่นเลย พวกมันน่วมเลย แน่นแน่น โลหัวเรียนเปลี่ยน
นวดตัดน้ำไม่เนาะ
แม่ไว้ก็ก็แค่
ไปละ
ก็ด้วยระเบิดเลย นี่ไม่ผ่านสักอย่างเลย
ไม่ผ่านนะ
นี่นะ
เกี่ยว
อันนี้ก็ย้อน
วิดพื้น
จอน
วัดวิดพื้นมันเนี่ย
นั่น
อันนี้ก็ย้อนเนี่ยนะ
บุพานวิดพื้น
อันนี้ตึงอีกนี่นะต้องตึงอีกเด้อ ทิ้ง เฮ็ดให้เบิ่งแน่แล้ว พอดีนะเฮ็ดให้เบิ่งแน่ปากนะ
ดูโปรโคลีนี่ดูโปรโคลีนี่
ทั้งปากทั้งสายรัดจมูกนะพอดียังไงเนี่ย
โปรโคลีโชว์นี่นี่
มาดูมาดูวัดไปไหน
นี่อะไรหยับ หยับเกินไป
มาดูว่า
ไม่กลัวติดเหรอ
ติดอะไร
ติดไข้
แบบจริงจะได้
เออเป็นไส้แล้ว
จุดบอลโม่จุดเลือดปอนะ จะได้ตอนอัพปอนะ
จะไปเจาะจะไปเจาะทิ้งเอานั่นเตอะว่า
ฮะ
ว่า
ส่งมาขายามีแต่บิสก้าห้าตัวอีกแล้ว
โลให้เยอะ
ต้อง
มึงเห็นอะไร
ค่าจะปรับอ่ะ
มึงเห็นอะไร
สเต็ปดับเบิลดับเบิลกัก
อันนี้เหรอ อันนี้ดับเบิลกักมันมีคู่
ตะเกียบตะเกียบมึงเหียนคือนี่
อ่ะ สอนเลยทิ้งสอนเลย
ดับเบิลคือ
วิธีปรับโซ่ปรับไอเนี้ย
ดับเบิล
แล้ว
ปรับสายรัดจมูกหน่อยสอนเลย
มันจะมีมันมันแบบน่องไก่ไหม
อันก็ต้องเขากำลังจับ
สอนหน่อย
น่องน่องไก่นั่นนะ
ฮะ ฮะอันนี้ก็
เอ่อ
เอฟเมื่อกี้ขึ้นมาตึงตึงอันนี้
แบบไหนอะล่ะ
เดี๋ยว
พอดี
อันนี้นะ
อันนี้มา
มันไม่มีซ้ำมันมีสามอัน
ชอบตึง แล้วแต่คนขี่แหละ
อันนี้อะไรวะลืมชื่อแล้ว
คนชอบตึงก็ตึง
ดับเบิลกักอืม
เตอะจัด
แล้ว มันไม่ใช่ ที่ไม่ใช่น่องไก่นะที่เหมือนอันนั้นนะเสื้อสูบนะ
หอม เนื้อแบ้ เนื้อแบ้
เสื้อสูบนะบิซาก้า
เช็ค เช็คดี
อ่า น่องไก่เนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ดีเดียว
นี่ขึ้นอีก
น่องรุยอ่า
นี่ใช่มั้ง
ปรับอันนี้ขึ้นอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โบ
บังเหียนเนี่ย
มันnhị chứa hàng nó có đường nào nó nước bữa đai lắm hay
ฮะ อันนี้นะยานย่อนเกินเนี่ยนะนี่
ไหนวะ
ก็มันไม่มีรูแล้วหัวแน่
เชี่ยมันลืมเว้ย
มันไม่มีรูแล้วเบิ้งแล้วนี่
ง่ายๆมันลืมอ่ะ น่องน่องไก่กันต่อไป
เราต้องเจาะ เอ้าวัด
นี่
น่องไก่อ่ะ
อันนี้นะต้องขึ้นมาอีก
ต้อง ขึ้นนี้แต่ว่ารูรูมัน
ซิมเป้ อืม
เออ
นี่แล้วรูมันสุดแล้ว
แต่รูมันหมดแล้วเนี่ยนะ
ซิมเป้แม่งอะไรวะง่ายๆคิดไม่ออกว่ะ
ต้องเปลี่ยนเด้อ ถ้าสมมติว่าอันใส่บ่ได้เนี่ยนะ
น่องไก่ซิมเป้อันนี้ดับเบิลกัก
ต้องต้องเอาไปเปลี่ยนบังเหียน
อันนั้นนะบิส
อืม
เพราะว่าอันอันนี้รูจะเนี่ยอันหมดอันหมดรูแล้วเนี่ย
ก้า บิสก้าบิสก้าใหญ่ ไปลำกลางไปลำยาวไปลำสั้น
เขาต้องไปเปลี่ยนมันมีอยู่ นะ ส่วนอันนี้นะ สังเกตดูตรงนี้นะ
มันออน
อันนี้มันอ่อนเราก็เลยขึ้นมาจากอ่อนๆเนี่ยให้มันอยู่ตรงแข็งๆแล้วก็รัดตรงนี้ ดึงให้มัน
พี่พี่
ได้ระดับนี้นะ
บิสก้าพวก
ทีนี้เนี่ยตีจน
หรอ ถ้าให้ไปเอาในบิสก้า
ปะน่าอย่างเงี้ย
ก้าเลยเอาได้
อันไหนอีกตัวไอ้โป๊ดเจ้าอันไหนอันไหนนะ
ปีละ แปดปีแปดปีเก้าปี
เอาละ
ได้
เวลาไปทอดนะเอาบางเฮียนพุกในเลยตัวเจาะเนี่ยจะเป็นบีสกาชิมเป้เราก็ได้เอามาใส่เลย จะได้ชิน
ใส่ยาก
มันไม่ง่ายเหรอ
มีอยู่อันนึง จะยากก็ยากมึงเห็นดี ถ้าจะยากก็ยากใส่ตรงเลนใส่
อำเภอเมืองเฮียนเดพี่เบิ้งอำเภอเมืองเฮียนเดนำพี่เบิ้ง
จักโมงแล้วเนี่ยนะ หืม
เมืองเฮียนเดใส่ยากสุด
มึงเห็นเด
อ่าต่อปีกาเด
ไผว่ามึงเห็นเดใส่ยาก
นี่
ตัวที่เป็นตัวดีอะนะมันละเสือนั่นละเสืออันตรงเลนเซอร์
มึง มึงเห็นเดก็ใส่คือไปล่ำนี่ละ
แน่ เมืองเฮียนยังจะใส่ยากสุด
มันไม่ค่อยยากใช้ได้หมด เอาไปเรียนยาก
<laughs> อาจารย์
ยากเด้อยากมองมันซื้อลงเรียน
บอกหมายความว่าแบบเออมาใส่ยุ่งยุ่งยุ่งยากนะเขาบอกเขาว่านั่นเขาบ่เฮียเอามาเฮียนทัดแล้วเฮาน่ะแข่งกันแล้วเฮาน่ะ ไปสิเอาบิสกาเขาเอาไปเฮียนทัดน่ะแข่งใส่กันไปอยู่ไว้กันนะ
โอ้ยโซบเสือแล้วกันแล้ว
อ่าถามมัน แต่ว่าบอกความ
มันบอกไว้โรงเรียนใส่แยกมันอยู่น้ำแม่พุ่นก็แยก
บ่
อ้าว
บางเฮียนเจาะบางเฮียนทัดกันใส่เจาะนู่นของนู่นเหมือน
ไร
อันที่ตัวมีย่อมาซื้อนะบอก
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนเจาะอ่ะ
มัน มันยอกระดับสองเมตรครึ่ง
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
ถึงจะแตะได้เจาะอ่ะ
อย่าไปเชื่อมนุษย์นะ ป่วยมันก็เก่งกว่า